ดาวเอ๋ยพรังพราวฟ้าสูง เปรียบเจ้า ดาวรุ่งงามพริ้งเพลิดเจิดจ้า อยู่แห่งใด สดใส ตรึงใจ ติดตา ยั่วดารา ที่ตรงนภาให้อาย ยามยิ้มยวนช่างชวนหวานซึ้ง ดุจรำพึง เดือนห้าก็หา เทียมได้ สองเนตรเจ้างาม คมคำจะยิ่งกระไร ประดุจเมษายที่คอยสมัยตามอง
ฟัง ฟังวัน ช้ำอุรา ช่างเจรจา ดูหรือมัง ยกยง คำกล่าวยอเย็น ให้ ได้เพลินลำคอ เพียงแค่ไม้ปองละเลงแล้วลองอารมณ์ ดัง นั้นไปแต่ใส่ ยาพิษ เคียงนี้ ชีวิตวายสลายลง กลัวพี่เป็นชายไม่เลี้ยงไว้เพียงแค่ ชม กลัวต้องตรอมตรง ชีวิตยิ่งกว่าพิษยา
เรา รักกัน อ้อมวันไปใหญ่
พี่โนเป็นชายเหมือนใครๆเขาว่า
พี่โนเป็นชายใจพระนะจ๊ะแก้วตา
กลัวออกลายมา ให้เห็นว่าเป็น รักปลอม
แน่ใจเปิดได้จะให้ เจ้าดู
ใคร จะไปรู้ ไม่มีประตู เปิดยอม
เมื่อพี่เปิดใจ ทน น้องจึงไม่ยอม
ก็เพิ่งจะพร้อม
ถ้างั้นก็หอมแก้มเลย
ไม่ได้ พี่โพทองนี่ อย่าทำแบบนี้สิ
ทำไมอ่ะ
อารยาก็เขินเป็นนะ
อารยาจะเขินทำไมคนมันก็เยอะแยะเป็นกำลังใจให้
คนเยอะเนี่ยต้องเขิน เพิ่งเป็นสาวอยู่ด้วยจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ พ่อแม่เขาห่วง
เรารักกันจะหวั่นไม่ใหญ่
กลัวพี่เป็นชายเหมือนใครๆเขาว่า
พี่โนเป็นชายใจพระนะจากแก้วตา
กลัวออกลายมาที่เห็นว่าเป็น รักเรา
แน่ใจเปิดได้จะให้เจ้าดู
ใครจะไปรู้ ไม่มีประตูบานยม
เมื่อพี่เปิดใจ ฉะไหนน้องจึงไม่ยอม
จะยอมดีไหมเนี่ย
ยอมสิ
ก็เพิ่งจะพร้อม
ถ้างั้นขอหอม แก้มเลย
ทำอะไรเนี่ย
แก้มหอมหอม
โพทองอ่ะ ทำแบบนี้อีกก็เขินเป็นนะ
ก่อนจ้ะเดี๋ยวจะพาไปทำมาหากินก่อนรับรางวัลกัน สวัสดี
ช่วยกันทำมาหากิน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ บ้านครอบครัวคนรักนีโน่นะครับขอบคุณนะครับรางวัล
ขอบคุณแฟนคลับพี่โน่ด้วยนะคะ
น้ำใจที่มอบให้กับโน่นะครับ ก็ น้องอยู่ฝั่งนู้น
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่รักแล้วก็เมตตาน้องอ้อมกับพี่โน่นะคะ
ครับขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตพ่อแม่พี่น้อง สักครู่หนึ่งนะครับขอบพระคุณ
แฟนคลับพี่โน่นะคะขอบคุณแม่ใหญ่มาก
ขอบคุณครับพี่สาวขอบคุณนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับ
ขอบคุณมาก
น้องสาวที่น่ารักของโนนะครับน้องอ้อมณัฐฐามณีนะครับ
ขอบคุณค่ะฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับสองเทพบุตรสุดที่รักด้วยนะคะขอบคุณแฟนคลับพี่โน่ที่เมตตานะคะขอบคุณรางวัลออนไลน์จากป้าๆนะคะแล้วก็แม่ๆของน้องอ้อมด้วยนะคะ
ได้ ฝากไว้เลยแม่แม่พี่เยอะนะหลายคนนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แม่พี่พี่ว้าว
<laughs>
วันนี้นะ
แม่แม่เยอะแล้วแฟนเยอะด้วยไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่มี รอเวลาสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คุณที่ คุณแม่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ อ๋อติดต่อไปแสดงใช่ไหมครับคุณแม่ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อคุณพ่อคุณพ่อหมีเฉลิมชัยนะครับตอนนี้ฝากตัวเป็นลูกพ่อหมีแล้ว
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยค่ะ แหม
เข้าทาง
เจอคนไหนนะฝากตัวเป็นลูกไปหมดเลยนะเราเนี่ย
อ้าวไม่ได้หรอกพี่ต้องเข้าทางพ่อกับแม่ดิ
อยู่เป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ภรรยา
โพทอง
เฮ้ยหน้าคุ้นคุ้นว่ะเฮ้ย
เป็นแค่ทาง
เฮ้ย
เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
มึง โหแก้ว
สรศักดิ์เข้าใจผิดแล้วครับว่าโพทองคือโพแก้ว
สุริยมาเจ้าค่ะใจเย็นก่อน
เดี๋ยว
ไอ้โพแก้ว
สารศักดิ์
มึงฟันหน้ากูเจอมึงก็ดีนะวันเนี้ยกูจะเอาคืนมึง
เดี๋ยวก่อนนะพี่
ฟังหญิงก่อนนะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
โพแก้วไหนผมไม่ได้ชื่อโพแก้ว
มึง ชื่อโพแก้ว
สารศักดิ์
กูจำมึงได้
อย่า
มึงตาย
อย่าทำแบบนี้
มึงยิงออกไปกูนะ มึงตายแน่ เฮ้ย
อย่า เสด็จพ่อ
มั่วแล้ว เป็นนักเลงเมื่อไหร่ ไล่ฟันไล่แทงชาวบ้านเขาหาเรื่องเขาไปทั่ว
หอนตายแล้วมึง
ว่าหยุดนะหยุด อย่านะอย่า อย่าตั้งปัญหา บอกให้ นี่พอเนื้อเรื่อง เอามันเรื่องอะไร เรื่องมันเกิดที่ไหน กันนี่ เดี๋ยวจะตายฟรี ไรที่ฟัง แล้วทำไมเชื่อฟัง มาเปีย
เสด็จพ่อ
อารยาลูกพ่อ
ฟังลูกก่อนนะพี่คะ
ขึ้นมาข้างบน
เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ
พระศักดิ์เจ้าเอ๋ย
เป็นพี่สาว
ลองบอกข้าพเจ้ามาสิ เรื่องที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องอะไรกัน
ขอเดชะอาญาโทษพ้นเกล้า ไอ้บุคคลคนนี้ มันชื่อว่าโพแก้ว มันคือศัตรูของกล้าหม่อมฉันเพราะมันฟันหน้ากระหม่อมฉันมาพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ
จริงเหรอวะ
มั่วแล้ว
อาญาโทษไม่พ้นเกล้าเสด็จพ่อไหมคะ ลูกอารยานั้น รู้จักกับพี่โพธิ์ทองมาตั้งแต่เด็กๆวิ่งเล่นกันมาตั้งนานแล้ว คนคนนี้ไม่ใช่ชื่อว่าโพแก้วนะเพคะ และนิสัยใจคอของพี่โพธิ์ทองก็หาเป็นเช่นนั้นไม่
องค์หญิง เจ้าลองบอกความจริงมาสิ ว่าทั้งหมดทั้งมวล เจ้ามันชื่อเรียงเสียงอะไรแล้วเป็นลูกเต้าเราใครกันวะ
กล้าหม่อมฉันต้องขออภัยด้วย กล้าหม่อมฉันไม่รู้จัก พี่คนนี้จริงๆนะพระเจ้าค่ะ แล้วหม่อมฉันก็ไม่เคยไปฟันหน้าใครด้วยไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนด้วย จริงอยู่ ที่กล้าหม่อมฉันรู้จักกับ พระองค์หญิงอารยามาตั้งแต่เด็กๆ พระองค์หญิงช่วยยืนยันได้ กล้าหม่อมฉัน เป็นลูกของพ่อธนุรหัส
หืม
เป็นข้าราชการภายในเมือง แต่กล้าหม่อมฉันก็ไม่เคยเข้ามาในเมืองหลวงแบบนี้
มึงเป็นลูกของไอ้ธนุเหรอ
ขอเดชะ
ไอ้โสรจักร
ข้านุรหัสมันจะมีลูกได้ไงล่ะพระเจ้าค่ะเมียสักคนมันยังไม่มีเลย
สิ่งนั้นแหละที่ทำให้กูกังขาอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นอย่าช้าที ไอ้ธนุรหัส ขึ้นเฝ้าเป็นการด่วน
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
พี่โพธิ์ทอง เจ็บตรงไหนไหม
ปิด
ขอเดชะพระองค์ท่าน เรียกกระหม่อมฉันมาขึ้นเฝ้า มีธุระด่วนอันใดหรือเปล่าพุทธเจ้าค่ะ
ทุกวันนี้มึงรับราชการมากี่ขวบปีแล้ววะ
ก็หลายสิบปีแล้วพุทธเจ้าค่ะ
หลายสิบปี กูได้เห็น มึงมาตลอดมึงหาได้มีเมียไหม แต่ข้าอยากจะรู้ ว่าเด็กหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้าของมึงนี้ มันได้บอกว่าเป็นลูกของมึงมันจริงหรือไม่วะ
ใครกัน
โอ้โหเต็มปากเต็มคำ
มาทำไม เออ
ยังไงล่ะท่าน
เออคือว่า
ได้ลูกเมียไหนอ่ะ
พ่อ
พ่อสั่งแล้วใช่ไหม ว่าห้ามออกมาจากบ้านแล้วเจ้าออกมาที่นี่ทำไม
พ่อข้าขอโทษก็พอดีว่า เออ นัดกับคนรักเอาไว้องค์หญิงอารยาจะเป็นคนรักของฉันก็ไม่รู้หรอกว่าจะมาเจอ ไอ้ ตาคนนี้นะมาหาว่าฉันฟันหน้า
เฮ้ย
ออกมาได้ไหมเนี่ย
ฉันไม่รู้จักเลย
ไอ้ธนุรหัส ยังไงกันวะ ลองเล่ามาให้กูฟังสิ
ขอเดชะพระองค์ท่าน เด็กหนุ่มผู้นี้ให้นามว่าโพธิ์ทอง เป็นลูกกระหม่อมฉันจริงๆพุทธเจ้าค่ะ
เป็นลูกของมึง เป็นได้ยังไง ก็ในเมื่อมึงไม่มีเมียทุกวันนี้กูก็เห็นมึงลาทัพไปกับไอ้ขุนพันธ์ ไปแถวสนามหลวงอยู่บ่อยๆ
เออคือว่าอ๋อก็ก็นั่นแหละพุทธเจ้าค่ะนี่ก็หม่อมฉันลาไปสนามหลวงนั่นแหละก็หม่อมฉันพลาดท่าพุทธเจ้าค่ะก็เลยไปทำผู้หญิงคนหนึ่งว่าท้องก็เลยมีลูกพุทธเจ้าค่ะ
จริงนะ
จริงพุทธเจ้าค่ะ
เออ
ขอเดชะ
ทำไมหรือมึงจะบอกว่ามึงไปด้วย
ถ้า เฮ้ยไม่เคยไปพระเจ้าค่ะแล้วผมจะบอกว่าถ้าหากว่าลูกชายของพระรหัสจริงแล้วก็มันก็มีความผิดพระเจ้าค่ะเพราะมันถูกเนื้อต้องตัว
อ๋อ
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย สิ่งนั้นคือสิ่งที่ต้องห้ามมาเสมอ
ว่าเดี๋ยวเจอ
ทหารทุกคนย่อมรู้ดี แต่มึงไม่รู้ คนไม่รู้คือผู้ไม่ผิดไม่เป็นไร กูจะให้อภัยมึงในครานี้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
นี่เมื่อเธอเป็นลูกของไอ้ขนุรหัสกูเกรงว่า มึงก็คงจะมีฝีไม้ลายมือพอสมควร
มีแน่นอนเจ้าค่ะเพราะว่าก้าหม่อมฉันเนี่ยถูกพร่ำสอนมาจากพ่อธนุรหัสหมดเลยพระเจ้าค่ะ
ดี ในการนี้แสดงว่ามึงมีใจให้กับลูกสาวของกูอารยา เพราะฉะนั้นมึงต้องใช้ความสามารถของมึงให้เป็นประโยชน์ เป็นเครื่องยืนยันว่ามึงมีใจมีใจรักปฏิพัทธ์ต่อลูกกูจริงอารยา ใช้ความสามารถของมึงเดินทางไปยังแผ่นดินของเหมราชจะทำด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม มึงจงเร่งตัดหัวไอ้ขุนด่านวีระเดช กลับมาให้ได้ถ้าหากมึงทำได้กูนี่แหละจะยกลูกสาวของกูให้เป็นคู่แต่งงานของมึง
กล้าหม่อมฉันทำได้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ไม่ต้องห่วง
ธนุรหัส ถึงกับตกใจที่เจ้าสั่งไปฆ่าขุนด่านวีระเดชนั่นคือพ่อที่แท้จริงของโพทอง
นั่นจงรีบมันรวดแล้วเอาหัวมันลากมาเป็น ขนาด ของบ้าน มึงกลับมาวันไหน จะแต่งงานให้วันนั้น แต่อย่ามัวไปตากัน ไกลเกลีย รีบไปรีบมาล่ะ
ตัวเท่ากู ให้รู้เท่ากัน ตัวเท่ากู ให้รู้เท่ากัน มึงอย่าแปรผันเผลอภัย ความจริงจะดับให้ถ้ากูจับมึงได้ รับรอง หัวหาย ระเหีย พูดอะไร
เก็บความลับไว้ดีๆนะ
คนนี้เป็นใคร
จะทำอะไรช่าง ใจนะลูก อะไรไม่ ถูกอย่าทำ อวยพรมีชัยลูกชายอย่าช้ำ อย่าไปเชื่อคำคนเคียฟังพ่อไว้นะโพทอง สิ่งไหนควรทำก็ทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ อย่าได้ริทำเด็ดขาด
พ่อพูดแปลกๆ
ขอองค์คุณพระคุ้มภัยไม่อยากต้องไกลจากกัน หากเจอหญิงใหม่ อย่าไว้วัน อย่าคิดหมายมัน หัวเมีย
น้อมคำนับรับเรื่อง จะไปยังเมืองเหมราช
หญิงจะรอนะ
จะใช้ความ สามารถ ไม่ให้โอกาส เราเสีย จะไปตัดหัว มาทำขันหมาก ก็เพราะ เราอยากแต่งเมีย
โพธิ์ทอง
พี่โพทองจะทำให้ได้นี่แหละเป็นโอกาสที่โพทองแล้ว
หญิงจะรออยู่ที่นี่นะ
ที่จะพิสูจน์ให้กับเสด็จพ่อขององค์หญิงรู้
และห้ามไปมีหญิงอื่นด้วย
ไม่มีหรอก
หญิงอารยาจะรอพี่อยู่ที่นี่นะ รีบไปนะรีบกลับ
ห้ามไปมองหนุ่มที่ไหนนะรู้ไหมเขาหึงนะ
ไม่มองจ้ะสัญญา
ว่า
รีบไปรีบมา
และจะคอยวิดีโอคอลมาดู
เราเลยนะ
โพทอง